บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำรถซึ่งหนึ่งรุ่นราคาพิเศษเรียกว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้เพราะว่าเป็นเก๋งใหญ่อีกหนึ่งคันนะกับเจ้าคันนี้เลย Honda Accord เนาะต้องบอกว่าโฉมเนี้ยก็เป็นโฉมที่ดุดันสวยงามนะครับที่สำคัญราคาไม่สูงแน่นอนนะครับกับเจ้า Accord ปี สองพันหก เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าความสวยงามของเจ้า Honda Accord คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างต้องเรียกได้ว่าเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดิมดูแลดีมากเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันว่าเขาดูแลดีอย่างไรกันบ้างนะนี่นะเปิดขึ้นมาอ่ะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องเลยนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้าหรือตัวเครื่องเนี่ยที่ผมบอกก่อนแล้วว่ารถมันเดิมๆสวยงามจริงๆไม่ว่าจะนี่เลยน็อตคานหน้าต่างๆยังไม่เคยไขเลยนะตรงน็อตฝากระโปรงต่างๆก็อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นตัวระบบโช้คนะใช้งานได้ปกติเครื่องยนต์นี่ไม่มีเครื่องเยิ้มบอกได้เลยว่าเครื่องไม่เยิ้มพร้อมใช้งานโอ้โอเคด้านหน้าเครื่องสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันนะว่าจะสวยขนาดไหนไปไปดูกันมามาดูในส่วนของรอบๆคันนะครับตัวนี้เนี่ยตัวยางเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะมาพร้อมกับตัวแม็กอลอยขนาด สิบหก นิ้วนี่เลยมาแล้วก็ทางด้านข้างเนาะรุ่นนี้นี่ก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนี่นะกุญแจรีโมทสามารถเปิดปิดด้วยสวิตช์กุญแจรีโมทแล้วนะไม่ว่าจะเปิดฝากระโปรงหลังก็สามารถสั่งงานได้อ่ะเดี๋ยวถือกุญแจมาเลยนะครับมาดูในโฉมท้ายด้านท้ายเนาะก็ระบุไว้ชัดเจนนี่เลยมีไฟเบรกดวงที่สามต่างๆเนาะตัวไฟเบรกรุ่นนี้ก็สวยงามเนาะก็โฉมเขาก็มีเซ็นเซอร์นะครับระบบความปลอดภัยที่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมานี่ถึงสี่จุดเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูท้ายคันสักนิดนึงนี่ตัวกุญแจยังใช้งานได้ปกติเนาะนี่ด้านหลังนะครับด้านท้ายหรือห้องเก็บสัมภาระต่างๆนี่ไม่ว่าไปดูรถที่ไหนเราบอกแล้วว่าคุณดูรถว่ารถเดิมรถแท้เนี่ยดูยังไงนี่นะครับรอยอาร์คต่างๆเหมือนกันทั้งสองข้าง เรียกได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยก็ว่าได้เนาะนี่แล้วก็นี่นะครับห้องเก็บสัมภาระต่างๆมีผ้ายางมาให้เรียบร้อยเรามาพร้อมกับตัวยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบคันเลยเนาะโอเคความสวยของเขาเนาะด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยดีกว่าไป โอเคเข้ามาดูในส่วนของด้านในกันนี่เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งแหละเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญกระจกเนาะด้านแผงข้างเนี่ยเป็นส่วนของการควบคุมกระจกแล้วก็คันนี้เนี่ยพับกระจกไฟฟ้านะตัวเครื่องนะครับก็สตาร์ทติดง่ายปกติเลยนะครับแล้วก็ในความสวยงามของภายในตัวรถไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะก็ถือว่าเป็น รุ่นแรกๆเนาะที่ เริ่มการใช้งานตัวนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยลายไม้นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยตัวคอนโซลนะครับ เป็นลายไม้สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นรถหรูคันหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตาน่าใช้งานมากๆเลย ไม่ว่าในส่วนของตัวแอร์นี่ก็จะเป็นลายไม้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงก็รองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม เนาะระบบควบคุมความเย็นก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วนี่เป็นแบบดิจิตอลแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยก็มีมาให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลนะครับด้านหน้าแล้วก็พวงมาลัย ตัวเบาะเนี่ยเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะ ลืมบอกเป็นไฟฟ้าคู่หน้าโอ้โหและที่สำคัญเกริ่นนำไปแล้วว่า ราคาเนี่ยโอ้โหน่าจับตาน่าจับต้องอยากได้รถหรูๆในราคาพิเศษพิเศษต้องคันนี้เลยที่คุณไม่ควรพลาด เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันดูเนาะนั่งด้านหน้าแล้วแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ จริงๆ Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Accord ทุกรุ่นเนี่ยมันเป็นเก๋งใหญ่อยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นรถที่ผู้บริหารใช้ หรือคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ ใช้เดินทางไกลๆจะนั่งสะดวกสบายจริงๆ เวลาเรานั่งสังเกตได้เลยนะ จะสะดวกสบายมากเพราะว่าสังเกตนะครับของผมเนี่ยจะไม่ติดหัวเข่าเลย แล้วก็เวลานั่งเนี่ยหรือเราเดินทางไกลๆก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนั่งแล้วรู้สึกไม่ล้าไม่เมื่อยนะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ ก็ยังใช้งานได้ เพราะว่าบอกแล้วว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยนะ เราก็ใช้รถส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยกว่านะ อย่างที่บอกไปว่าราคาจับต้องได้ไม่สูงอย่างแน่นอน โอเค ไปฟังราคากันดีกว่าว่าบอรถบ้านขายอยู่เท่าไหร่ไปอ่านะครับ ก็แนะนำรอบๆคันภายในนะ ไปแล้วไม่ว่าจะด้านในเครื่อง ด้านหลังของตัวรถนะ ห้องเก็บสัมภาระรวมถึงด้านในแล้ว ราคาเกริ่นนำไปเลยว่าราคาพิเศษแน่นอนนะครับ บอรถบ้านขายอยู่เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Honda Accord เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะค่าเป็นการผ่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าผ่อนอยู่เพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถเจ้าคันนี้จะผ่อนได้ระยะสั้นสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองอ่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ทางด้านล่างนะครับ เป็นเบอร์แอดมินของร้านนะ หรือสนใจตัวอื่นก็สอบถามมาได้ด้วยเช่นกัน โอเค วันนี้ขอแนะนำเจ้ารถสวยๆที่เป็นขวัญใจผู้บริหารมาก่อนเนี่ยก็คันนี้เลยที่ไม่ควรพลาดเพราะบอกแล้วว่าใช้รถส่วนตัวปลอดภัยในช่วงโควิดนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ ก็สถานการณ์โควิด อย่าลืมนะครับ เดินทางต่างๆ ก็สวมแมสให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญควรหมั่นล้างมือ ทุกครั้งที่มีการจับสัมผัสสินค้าหรือสัมผัสสิ่งอื่นนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ